ในช่วงนี้ข่าวสารต่างๆที่ อ่านได้ในหนังสือพิมพ์ก็ดีโทรทัศน์ก็ดี นอกจากข่าวเรื่องการเมืองการเลือกตั้ง ก็ยังมีข่าวแบบบางอย่าง บางข่าว ที่กระทบความรู้สึก ของคน ค่อนข้างจะมาก ข่าวบางข่าวนี้ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะยิ่งพวกอาชญากรรมความรุนแรง หากว่าเป็นการเกิดขึ้นในระหว่างผู้ใหญ่ วัยรุ่น มันก็ยังเป็นข่าวที่น่าสะเทือนใจ แต่เวลานี้ ดูเหมือนว่า ความรุนแรง เกิดขึ้นในสังคมไทย และเป็นความรุนแรงซึ่ง มีความน่ากลัวอยู่ตรงที่ว่า อายุของผู้ที่ใช้ความรุนแรงและเกี่ยวข้องกับความรุนแรงนั้นลดลงมาเรื่อยๆและข่าวล่าสุดนี้ก็เป็นเรื่องของเด็กอนุบาลกับเด็กประถม ที่ชกต่อยกัน และหลังจากชกต่อยกันแล้วก็ค่อนข้างจะรุนแรงเนื่องจากผลที่เกิดขึ้นก็คือ เด็กอนุบาลถึงขนาด ต้องเข้า โรงพยาบาล อยู่ในสภาพหมดสติ แขนหักและอื่นๆในขณะที่เด็กประถมหนึ่ง ซึ่งมีเรื่องด้วยกันนั้น ก็กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ เจ็บปวดทั้งฝ่ายร่างกายและเจ็บปวดในเรื่องของความรู้สึกความสำนึก ทั้งหมดเหล่านี้เป็นการบ่งบอกให้เห็นว่า เด็กๆของเราในสังคมทุกวันนี้ กำลังเติบโตขึ้นมาในบริบท ซึ่ง มีความรุนแรง คละปนอยู่ แทรกซึมเข้าไปในทุกบริบท ถ้าจะพูดกันแล้วก็เป็นบรรดาผู้ใหญ่นั่นแหละ ที่ช่วยกันสร้าง ช่วยกันชงบรรยากาศแบบนี้ขึ้นให้เด็กๆของเรา เขาเติบโตขึ้นมา โดยที่เขา ไม่เคยคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้ แต่พอเห็นพอสัมผัสพอได้ยิน บ่อยๆรอบๆข้าง ทั้งในทุกระดับ สิ่งเหล่านี้ก็ค่อยๆซึมเข้าไป ในวัยของพวกเขาซึ่ง ยังเป็นวัยที่ยังไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ แต่อย่างที่เรายอมรับกันได้เลยว่าบรรยากาศของทุกวันนี้ที่ผู้ใหญ่เราช่วยกันชงช่วยกันสร้างขึ้นมานั้นเป็นบรรยากาศหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนกับลมหายใจ เด็กๆที่เติบโตขึ้นมาในบรรยากาศแบบนี้เขาก็หายใจสิ่งเหล่านี้เข้ามา และเมื่อหายใจสิ่งเหล่านี้เข้ามาแล้ว ความคิด การมองตลอดจนการแสดงออกนั้นก็มักจะมีแนวโน้มคล้ายๆกัน สิ่งแรกที่เราต้องยอมรับนั้นก็คือ บุคคลที่เราเรียกว่าผู้ใหญ่ในสังคม บุคคลที่โตแล้ว กำลังสร้างบรรยากาศที่น่ากลัวให้แก่สังคมไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความรุนแรง เราเห็นว่า มีความรุนแรงในหลากหลายรูปแบบ มีสิ่งต่างๆที่ บ่งบอกให้เห็นถึงวิธีการที่จะใช้ในการตัดสินปัญหาตัดสินข้อขัดแย้ง มักจะลงมาในความรุนแรง เราเห็นความรุนแรงเหล่านี้ตั้งแต่ในรัฐสภา คำพูดคำจารุนแรงการกล่าวหารุนแรงและแม้กระทั่งการแสดงออก ถึงการใช้กำลังเพื่อแสดงออกซึ่ง ความรุนแรงนี้และทำให้เกิดมีบรรยากาศเช่นนี้ขึ้น นอกนั้นเราก็จะเห็นในสังคม ข่าวสารในแต่ละวันเวลาที่เขาเสนอข่าวสาร เป็นการเสนอที่ค่อนข้างจะละเอียด บอกให้เห็นถึงที่มาที่ไปบอกให้เห็นแม้กระทั่งว่าเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังสาเหตุที่อยู่เบื้องหลังนั้นเป็นอะไร สิ่งเหล่านี้ก็ซึมซับเข้าไปอีกนั่นแหละ แล้วนั้นก็ยังมีวงการบันเทิง ละครโทรทัศน์ แล้วนั้นสิ่งหนึ่งที่ ดูเหมือนจะบ่มความรุนแรงให้แก่เด็ก ตั้งแต่วัยเล็กๆนั่นก็คือการเล่นเกม ในการเล่นเกมแต่ละครั้งนั้น การชนะ การได้แต้มอยู่ในการที่สามารถขจัด คู่ต่อสู้ได้การขจัดนั้นเราจะเห็นหลากหลายรูปแบบบางเกมก็เป็นการขจัดแบบใช้ไหวพริบ บางเกมก็ใช้ความรุนแรงฝ่ายร่างกาย การที่จะพิชิตมาซึ่งชัยชนะ แล้วก็หลายๆเกม ก็เป็นเรื่องของการใช้อาวุธประหัตประหารกัน คุณเร็วกว่าคุณแม่นยำกว่าคุณรุนแรงกว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะชนะสิ่งเหล่านี้มันบ่มมันเพาะ ความรุนแรงที่เกิดขึ้นให้แก่เด็กๆของเราในสังคมโดยที่ พวกเขายังไม่ควรยังไม่พร้อมที่จะเข้าไปเกี่ยวข้อง ในบริบทแบบนี้ เวลาที่เกิดมีอะไรขึ้น สิ่งที่ เข้ามาในความคิดตอนนั้น ก็คือ สิ่งที่เคยได้เห็นได้รับรู้มา มีเรื่องทะเลาะกันมีเรื่องไม่พอใจ มีเรื่องการที่จะมีความขัดแย้งกัน สิ่งแรกที่คิดจะแก้ปัญหานั้นก็คือสิ่งที่เหมือนกับ ได้เคยได้เห็นได้สัมผัสมา ฉะนั้น เห็นเขาใช้วิธีความรุนแรงเพื่อแก้ปัญหาเพื่อเอาชนะกัน นี่ก็คือวิธีที่แสดงออก ฉะนั้นเราจึงสามารถบอกได้ว่า ความรุนแรงที่เพาะบ่มในสังคมไทยทุกวันนี้เป็นเหมือนกับอาหารประจำวันก็ว่าได้ที่เด็กซึมซับเด็กกลืนเด็กบริโภคเข้าไป หลากหลายรูปแบบจนกระทั่งที่สุดความนึกคิดวิธีการแสดงออกนั้นก็มาอยู่ที่ความรุนแรงและก็ใช้มาตรการเดียวกันเพื่อแก้ปัญหาแม้แต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งเล็กๆเด็กๆสมัยก่อนแค่ทะเลาะกันก็แค่ ด่าทอกันแค่ว่ากันแค่ตบแค่ตีกันนิดหน่อยก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่แล้ว แต่สมัยนี้ต้องขจัดฝ่ายตรงข้ามให้ได้ทั้งๆที่วัยนั้นยังดูเหมือนไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับพวกเหล่านี้ ในบริบทของสังคมทุกวันนี้เราจะเห็นว่า ความรวดเร็ว ก็คือ จุดขาย อะไรรวดเร็วอะไรทันใจถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่า ฉะนั้นคนเวลาที่มีปัญหาอะไรก็จะมักจะเลือกวิธีการอะไรที่รวดเร็วเพื่อแก้ปัญหาใช้เวลาสั้นๆและนี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่ง ถ้าเป็นการแก้ปัญหาเรื่องงานเรื่องการ บริหารเรื่องอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานมันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่หากว่า ใช้ความรวดเร็วในการตัดสินความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้ง มันก็จะทำให้เกิดมีการใช้อะไรที่รวดเร็ว ความรุนแรง โอกาสที่จะมีเวลาเพื่อมานั่งไตร่ตรอง และก็หาเหตุผล เพื่อจะได้ มีมาตรการแสดงออกถึงการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นนั้น มันไม่มีเวลาเสียแล้วนะเพราะมันต้องใช้เวลามากเกินไป การที่จะมานั่งใช้เหตุใช้ผลแล้วบอกว่าเป็นเพราะอย่างนั้นเลยเป็นอย่างนี้แต่ว่าอย่างโน้นเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าแต่ละอย่างนั้นต้องการความรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันในสังคม อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่า ผู้ใหญ่เขาก็ใช้มาตรการต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาให้มันรวดเร็ว โดยเฉพาะยิ่งเวลาที่มีเรื่องของความขัดแย้งต่างๆนั้น ที่สุด ก็เหมือนกับบะหมี่สำเร็จรูป ผู้ใหญ่เตรียมไว้ให้พร้อมหมดแล้ว วิธีการ การแสดงออกมาตรการ เด็กๆนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากเหมือนกับเวลาที่หิวเข้าไปถึง มีบะหมี่สำเร็จรูปอาหารสำเร็จรูปก็เพียงแต่เลือกอันไหนที่จะมากินรสชาติไหนที่ชอบ ฉันใดก็ฉันนั้นเดี๋ยวนี้มาตรการการแก้ไข ความขัดแย้งปัญหาต่างๆนั้นก็ถูกชงเอาไว้เหมือนกับบะหมี่สำเร็จรูปเด็กก็มีหน้าที่ทำอย่างเดียวก็คือจะเลือกเอาอะไรดีตอนนี้ นี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้น และปัญหานี้ดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า ผู้ใหญ่ บุคคลที่เป็นผู้ใหญ่และในสังคม ก็จะพยายามชงพยายามเตรียมมาตรการ การแก้ไขปัญหาตลอดจนยุทธการในการใช้เพื่อการแก้ปัญหาในแต่ละอย่างนั้นชงไว้เรียบร้อยด้วยการเป็นตัวอย่างไม่ดีด้วยการทำให้เด็กเห็นแล้วที่สุดเด็กก็ทำคล้ายๆกันเนื่องจากมีตัวเลือกที่อยู่ข้างหน้า108,900ไอ้การที่จะมานั่งคิดการที่จะมานั่งใช้เหตุใช้ผลแล้วบอกว่ามันน่าจะเป็นอย่างไรแน่ๆก่อนที่จะตัดสินใจ เวลานี้มีน้อยลง ฉะนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจว่าไอ้ความรุนแรงมันจะเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ ในขณะที่เรากำลังมองดูปัญหาเหล่านี้ มันเป็นการง่าย ที่เราผู้ใหญ่ จะโยนปัญหาให้เด็กๆและบอกว่า และที่เขามักจะพูดกันอยู่เรื่อยๆว่าเด็กสมัยนี้เป็นอย่างนี้แหละเด็กสมัยนี้แย่เด็กสมัยนี้หัวดื้อเด็กสมัยนี้ชอบความรุนแรง แต่หาที่จะกลับมามองดูตัวเองไม่ แล้วก็มามองว่าไอ้สิ่งต่างๆที่เรามันเขากำลังเกิดขึ้นเด็กๆเขากำลังซึมซับอยู่เนี่ย ก็เป็นเราผู้ใหญ่อะที่เป็นต้นเหตุชงไว้ให้เรียบร้อยเตรียมไว้ให้เรียบร้อยทำตัวอย่างไว้ให้เรียบร้อยให้เห็น เพราะฉะนั้นเด็กๆเขาเติบโตขึ้นมา ก็ซึมซับสิ่งเหล่านี้ไป ฉะนั้นถ้าผู้ใหญ่เราจริงใจและต้องการจะแก้ปัญหาจริงๆ ต้องมาโทษผู้ใหญ่เองเสียก่อนแล้วบอกว่าเราเองหรือเปล่าที่ได้เตรียมสถานการณ์เตรียมบรรยากาศเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ให้ชนรุ่นหลังแล้วทำให้เขาต้องสูญเสียอะไรบางอย่างที่งดงามไปในวัยเด็กของเขา ควรจะรีบกลับมาและมีมาตรการในการที่จะเปลี่ยนแปลงการกระทำของผู้ใหญ่ เพื่อ สิ่งที่ทำสิ่งที่ตัดสินสิ่งที่ใช้เป็นมาตรการนั้นมีแต่สิ่งที่งดงามมีเหตุมีผลแล้วก็สามารถที่จะลงเอยด้วยดีแทนที่จะใช้ความรุนแรงเป็นหลัก นี่คือสิ่งท้าทาย ในขณะที่เห็นปัญหาของเด็กนั้นผู้ใหญ่ ต้องมองดูอย่างแรกว่าปัญหานี้มาจากตัวเองหรือไม่